ครับผมสวัสดีครับผมมาแล้วครับอีกหนึ่งชุดสลับชุดโปรโมชั่นช่วงนี้ครับชุดนี้ราคา 14,900 บาทเท่านั้นครับคุ้มมากคุ้มจริงสำหรับตัวนี้ครับผมครับได้อะไรไปด้วยครับ1ครับนี่18 นิ้วครับผมไปด้วย1ตู้ครับผมครับงานไม่อัดทั้งหมดครับพร้อมด้วยเสียงกลาง Column 4 นิ้ว 4 ดอกไปด้วยอีก2ตู้ครับผมสำหรับชุดนี้ครับงานตู้ก็เป็นงานไม่อัดทั้งหมดเลยนะครับหน้าตะแกรงปั๊มถือว่าสวยหรูแน่นอนสำหรับชุดนี้ครับแล้วก็เพิ่มอีกอะไรอีกขาตั้งก็ได้ไปด้วยอีก2ขาสำหรับชุดนี้ครับจะไปตั้งเก๋ๆไก่แบบนี้ได้เลยสำหรับชุดนี้ครับแล้วก็มีความพิเศษอะไรอีกครับผมชุดนี้พร้อมใช้จริงครับได้ขุมพลัง Power Mix ไปด้วยอีก1ตัวครับผมสำหรับตัวนี้ Power Mix ตัวนี้ครบทุกอย่างจริงครับคนที่ชอบร้องเพลงครับเหมาะเลยครับเอฟเฟกต์พร้อมร้องคาราโอเกะในตัวครับคนที่ชอบทำ mix เป็น cross เนี่ยมี EQ ไป2ข้างเลยครับสามารถข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับเสียงกลางเลยสำหรับ EQ ตัวนี้ครับผมครับพิเศษเลยครับนี่ชุดนี้ได้ไมค์ไปด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับถือว่าสุดคุ้มมากราคาแค่ 14,900 บาทถือว่าคุ้มสุดสำหรับชุดนี้ครับแต่ชุดนี้ครับดอกเบส18 นิ้วเราเป็นดอกมือ2ครับนอกนั้นใหม่บทตู้กลางตู้เบสใหม่บท power mix ใหม่ไมค์ลอยใหม่เก่าแค่ดอกเบสดอกเดียวเท่านั้นนะครับสินค้าตัวนี้ถือว่าคุ้มมากมาในราคาแค่ 14,900 บาทส่งฟรีถึงบ้านครับไปทดสอบฟังเสียงครับผม
ลมหนาวตั้งหัวใจแห้งและความคิดถึงก็ดึงไอ้บ่อยู่ทั้งคู่มันกวนชาชาหนาวหอนตึงใส่กันไปกุมกอดกันให้โลกรู้ถึงจังหูเซลฟี่บางช้ำไอ้ใจดำฉันทำมองใจ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ แสงตะเวนจ้าหักล้านที่ผาแต้มจ้า ใส่นี่ใส่สินรางวัลนำใจพี่ชายของเราในมือนี้นะคะ คิดฮอดจังภูลังกา จำได้บ่อายจำได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปทำยังคำที่ภูลังกาบึงหินสามฟ้าจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกย้ำคำว่าฮักกีฬานาภู
ครับเป็นไงครับการทดสอบฟังเสียงก็ถือว่าได้พลังที่หนักแน่นครับเพราะว่าครับเบสเป็น18นี่แล้วผมรับรองว่าชุดนี้ครับเบสแน่นเบสหนักและจบแน่นอนครับผมสำหรับตัวนี้ครับพร้อมด้วยเสียงกลางครับที่เสียงคมชัดกลาง4นิ้วครับจะฟังในบ้านนอกบ้านก็ตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ว่าเป็นการพูดก็ยังใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วย Power Mix ไปด้วยครับทรงพลังครับเอฟเฟกก็มาด้วย EQ แยกฝั่งก็มาด้วยฟังก์ชันบลูทูธก็มาด้วยอีกครับผมครับพร้อมด้วยนี่ครับ พิเศษเลยครับไมค์ลอยไป2ตัวครับนี่1ตัวก็จะมี2ไมค์ครับสามารถร้องเพลงคู่ครับสนุกในครัวเรือนได้เลยครับผมครับชุดนี้ราคาแค่ 14,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม